เปิดติดเลยนะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับเปิดติดจอมืดนะครับ พอเปิดติดจอมืดทีนี้ผมก็เลย ไล่ไฟทีนี้มาเจอไฟที่ คุณพี่นิวิทย์นะครับผมทำตำแหน่งนี้ก่อนนะครับเป็น ขา5เป็นขาไฟเข้านะครับก็คือขา5เนี่ยต้องมี3โวลต์ผมวัดแล้วมี3โวลต์นะครับแต่ขา1สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Lenovo ของคุณนิวิทย์แซ่หยกนะครับส่งมาจากจังหวัดระยอง นะครับส่งมาจากจังหวัดระยอง โดยอาการเปิดติด ไม่ขึ้นภาพนะครับ แต่เปิดติดไม่ขึ้นภาพเป็นยังไงนะครับและโมเดลอะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่นิวิทย์และท่านผู้ชมโอเคนะครับของคุณพี่นิวิทย์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับชื่นชมคุณพี่นิวิทย์มากนะครับ ผมแกะกล่องมาเจอเลยนะครับเจอเลย ที่อยู่ส่งคืนนี่ผมชอบมากเลยครับชอบมากๆนายนิวิทย์แซ่หยกนะครับบ้านเลขที่เนี่ยครับ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรติดต่อนี่ให้สัก3เบอร์เลยนะครับ ขอบคุณมากครับรุ่น Lenovo Legion Y520-15IKBN นะครับ อาการ ชาร์จแบตไม่เข้าเปิดจอไม่ติดนี่ครับมาดูกันวิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับคุณพี่นิวิทย์ผมชอบมากครับคุณพี่ละเอียดละออมากครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ Lenovo Legion Y520 ปุ่มหลุดไป1ปุ่มนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับวิธีการดูโมเดลอีกอย่างก็ดูตำแหน่งตรงนี้เลยปลายนิ้วชี้ผมเลยนะครับ Lenovo Y520-15IKBN โอเค มาดูอาการกัน นี่ครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลย จ่ายไฟนะครับจ่ายไฟ supply นี่ครับกระแสมา 0.417 418 มิลลิแอม418 มิลลิแอม มีแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะครับขึ้นสถานะชาร์จแบตเตอรี่อยู่ด้านมุม ข้างแจ็คเลยครับ โอเคกดเปิดเครื่อง นี่ครับกระแสไป 1.560 1.560 มิลลิแอม เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ โอเค กระแสน่าจะใกล้ๆขึ้นภาพ แต่ไม่ขึ้นภาพ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยนะครับของคุณพี่นิวิทย์ ไปทำกันครับ คุณพี่นิวิทย์นะครับผมถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับแกะเมนบอร์ดออกมาแล้ว เบื้องต้นผมเห็นมีรอยเคยซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ ไม่ทราบว่าซ่อมมาจากที่ไหนยังไงนะครับแต่มีรอยซ่อมมาแล้ว บัดกรีสวิตช์อะไรมานะครับแล้วก็ มีรอยบัดกรีตำแหน่งตรงนี้เยอะนะครับแต่ผมเห็น เบื้องต้นเลยนะครับผมสังเกตเห็นมีโดนนี่ครับ โดนคราบน้ำตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับกล้องผมไม่โฟกัสมากแต่โดนคราบน้ำตำแหน่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับกระแสจริงๆของเขาที่ เมื่อกี้เขามีแบตเตอรี่อยู่นะครับก็เลยไม่รู้ เดี๋ยวผมจะ เสียบ supply นะครับ on ไปได้มี USB tester เขาลอง หรือเปล่า เนี่ยครับ อ๋อไม่ลองนะครับ ตัดดับนะครับไม่ได้ลองครับ โอเค มันขึ้นภาพแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้มันวนๆนะครับตัดดับเหมือนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อซ่อมต่อจากที่เขาซ่อมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดีนะครับสวิตช์แล้วก็ เก็บลายคราบน้ำตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่ครับ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ผมเห็น PR หัว R ขาดหลายจุดด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมลองทำดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้ติดนะครับยังไม่ติดแน่นอนเพราะว่า มันบูตตัดวนวนวนอย่างเงี้ยครับเสียบปุ๊บออนเองวนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดตำแหน่งตรงนี้ก่อนแล้วมาดูกันนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ ไปทำกันครับ ครับผมของคุณพี่นิวิทย์นะครับมาดูกัน ผมได้เก็บ คราบน้ำให้นะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ลองเปิดดูก็ เปิดติดเลยนะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับเปิดติดจอมืดนะครับ พอเปิดติดจอมืดทีนี้ผมก็เลย ไล่ไฟทีนี้มาเจอไฟที่ U9 นะครับ U9 นะครับ เป็น IC เบอร์ XY62884 นะครับ ขาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูวงจรกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ลองเปิดให้ดูก่อนนะครับอันนี้ ผมทำเปิดติดแล้วนะครับ แต่ก็ไปตามหาภาพกลับมาจนได้นะครับแต่ยังมีติดปัญหาอีกนิดนึงเดี๋ยวให้ดูครับ ตัวเสียนะครับ เครื่องเคยซ่อมมานะครับไปซ่อมมาแล้วผมก็เลย ตามหาจนเจอนะครับ ตามจนเจอนะครับโอเคแล้วเราเปิดดูกันก่อน โอเคนะครับผมใช้สะพายตัวนี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์ครั้งแรกก็ on เองนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ RTC ผม ถอดออกนะครับจึงคือฝั่ง อีกฝั่งอันนี้นะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เปิดติดขึ้นภาพแล้วนะครับแต่ว่า จอเสียด้วย นี่ครับปัญหาเลย ทีนี้ ไอจอเสียด้วยนี่ผมมีอีกเครื่องหนึ่งผม test แล้วนะครับจอขึ้นภาพแน่นอน ภาพมาแล้วนะครับแต่จอเสีย ทีนี้มาดูกันว่าผมทำตัวไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งคุณพี่นิวิทย์อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ แต่ผมจะแจ้งคุณพี่นิวิทย์อีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะเปลี่ยนจอไหมนะครับจอรุ่นนี้เป็น Full HD ด้วยนะครับ 15.6 เดี๋ยวมาดูตัวเสียกันนะครับที่ผมทำ คุณพี่นิวิทย์นะครับผมทำตำแหน่งนี้ก่อนนะครับเป็น PU3102 นะครับตรงนี้โดน คราบน้ำนะครับ layer ขาดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ layer ขา4นี่ขาดไปนะครับผมก็ต่อ layer เสร็จแล้วทีนี้ ก็มาเป็นเปิดติดนะครับแต่ไม่ขึ้นภาพเหมือนเดิมพอเปิดติดไม่ขึ้นภาพทีนี้ผมก็มาทำตำแหน่งนี้นะครับ U9 นี่ครับนะครับ U9 U9 นี่ขาหนึ่งเป็นเดี๋ยวมาดูวงจรกันนะครับ U9 นี่ครับอันนี้เป็น U9 นะครับ U9 นี่ขาหนึ่งนะครับเป็นขาวินนะครับขาหนึ่งเป็นขา ขอโทษครับขอโทษนะครับขา5เป็นขาไฟเข้านะครับคือขา5เนี่ยต้องมี3โวลต์ผมวัดแล้วมี3โวลต์นะครับแต่ขาหนึ่งเนี่ยไม่มีไฟออกนะครับซึ่งเป็นไฟ LCD VDD นะครับ สั่งเปิดขึ้นภาพนะครับ ก็เลยไม่มีไฟผมก็บายพาสจากขา 5 ไปขา 1 นะครับ ทีนี้บายพาสแล้วมีภาพแต่ปัญหาก็คือจอเสียด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมแจ้งคุณพี่นิวิทย์ก่อนนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพี่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันครับ โอเคนะครับ คุณพี่นิวิทย์ ผมใส่จอใหม่ของทางร้านให้ดูนะครับ อันนี้เป็นจอเก่าของคุณพี่นะครับ จอมีรอยแกะมาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแกะทำอะไรมา ผมไม่100%นะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันนะครับ ผมใส่จอใหม่ของร้าน test ให้ดูก่อนนะครับ จะต้อง on เองอยู่แล้วครับ เพราะผมไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ RTC ดูกันนะครับ เขาจะมุดวนก่อนนะครับ เพราะว่า ผม ได้ถอดแบตเตอรี่ RTC ของเขาออกไป นี่ครับ ขึ้นภาพนะครับ Lenovo เห็นไหมครับ ภาพมาแล้วนะครับยกให้ดูใกล้ๆบางทีกล้องผมมัน ลงไปนี่เห็นไหมครับ มาแล้วครับแบตเตอรี่ BIOS เห็นไหมขึ้น default BIOS แล้วนะครับ โอเคนะครับ สรุปจอเสียด้วยนะครับจะแจ้งก่อนนะครับ แจ้งเขาก่อนนะครับ แจ้งคุณพี่นิวิทย์ก่อน เพราะว่า จอก็ราคาสูงนะครับ ซ่อมบอร์ดก็ รอบหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะ ไปซ่อมมาแล้วมันมีปัญหายังไง ผมไม่รู้นะครับ ไม่ว่ากัน โอเค เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาว่ากันครับ คุณพี่นิวิทย์ผมได้ประกอบแล้วนะครับ แต่ผมประกอบเพื่อ test ก่อนนะครับ ว่าเปิดติดขึ้นภาพดีไหมนะครับ เพราะเราได้เปลี่ยนจอไปแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะลองกด on ดูก่อนนะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับ กดเปิดเครื่อง นี่ครับกระแสมา 1.2 มาดูกันนะครับ พัดลมก็หมุนนะครับ ผมวางซีโคลนให้ใหม่ด้วยเป็น MX4 นะครับ ดูกัน โอเคนะครับ ก็ยังโอเคนะครับลองปิดเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เปิดเครื่อง ครับ เปิดเครื่องแล้ว โอเคภาพมาแล้วนะครับ ได้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมด แล้วก็มาดูกันว่า จะมีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ของคุณพี่นิวิทย์ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย คุณพี่นิวิทย์นะครับผมประกอบเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาด body ด้านนอกให้นะครับ ส่วนจอผมไม่ได้ลอกฟิล์มนะครับจะมีรอยนิดหน่อยนะครับจอใหม่นะครับแต่ว่าฟิล์มผมไม่ได้ลอกมันจะมีฟิล์มกันรอยหน้าจอไว้ ฟิล์มเขาก็จะมีรอยนิดๆนะครับแต่ใช้งานได้โอเคเดี๋ยวเรามา ลองเปิดเครื่องกัน ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับเสียบ supply แล้วกินกระแส 0.4 อันนี้ 0.4 คือหมายถึงว่าเขามีแบตเตอรี่ด้านใน ก็เลยชาร์จแบตเตอรี่ด้วย เปิดเครื่องกันครับ ภาพมาแล้วนะครับ ของคุณพี่เป็น NVMe นะครับกับ Hard Disk นะครับ NVMe เนี่ย จะทำเครื่องบูตเร็วมากนะครับโอเค อันนั้น บูตใหม่นะครับเขา reboot นะครับเปิดครั้งแรก กินกระแสสูงนะครับอันนี้จะกินกระแสสูง supply ตัวนี้ อยู่ที่ 5 แอมป์ นะครับแต่กินสูงไปนะครับคือเขาชาร์จแบตเตอรี่ด้วย อ้าวมี password นะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขอ password คุณพี่แล้วผมจะตรวจเช็คให้นะครับเป็นว่าอันนี้ผมปิดงานแล้วนะครับเครื่องปิดงานเลยไปเปิดติดขึ้นภาพใช้งานได้แต่ในส่วนอื่นๆเราต้องขอ password นะครับผมจะตรวจเช็คให้เป็น ไมค์เว็บแคม touchpad ปุ่มคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหมนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับของพี่นิวิทย์เดี๋ยวตรวจเช็คแล้วผมจะแจ้งไปหลังไมค์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่นิวิทย์นะครับที่ไว้วางใจ ส่งโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลนะครับส่งมาจากจังหวัดระยองเลยนะครับ ก็ระยะทางไม่จำเป็นครับสมัยนี้มัน ใกล้ๆก็ส่งกันได้ครับขนส่งเขา วิ่งทั่วประเทศนะครับ และผมนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสีย ยินดีให้คำปรึกษา มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลย โทรมาคุยกันก่อนได้ครับสอบถามอาการเสียเบื้องต้นได้นะครับ แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองก็ดีเลยนะครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับ และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม